กล้อง โซนี่ A7 II หรือ A7 II นะครับ แล้วแต่เขาจะเรียกกัน กล้องตัวนี้เป็นของลูกค้าส่งมา service นะครับ สเปคเบื้องต้นนะครับ กล้องตัวนี้ผลิตในปี 2014 นะครับ ดีไซน์จะกระชับกว่าตัว A7 ตัวแรกนะครับ แล้วก็เป็น mirrorless full frame มีกันสั่น 5 แกน ระบบโฟกัสแบบไฮบริด ไฮบริดนี่มีอยู่ 2 อย่างนะครับ มี PDAF กับ CDAF ส่วนรายละเอียดก็ลองไปค้นหากันดูนะครับว่ามันคืออะไรตัวย่อนี้ ระบบตัวนี้ยังไม่รองรับ 4K นะครับ วิดีโอแบบ 4K ยังเป็นแค่ Full HD อยู่นะครับ ใช่ไหมเนาะ หรือจะเป็น 2K ผมลองเปิดดูกัน อยู่ที่ Full HD นะครับ รูปแบบไฟล์ก็จะมีตามนี้นะครับ การบันทึกมีต่ำสุดอยู่ที่ 25 เฟรม สูงสุด 50 เฟรมนะครับ ในโหมดทั่วไปสามารถปรับ ISO ต่ำสุดอยู่ที่ 50 นะครับ สูงสุดอยู่ที่ 25,600 นะครับ ส่วนเมนูก็จะคล้ายๆกับโซนี่ทุกตัวนะครับ ไม่มีอะไรแตกต่างกันมากมายนะครับ ตรงนี้จะเป็นปุ่มปรับ EV ผมหมุนให้ดูเพื่อให้ดูว่ามันสามารถใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้ทุกปุ่มนะครับ เดี๋ยวจะลองถ่าย ผมไม่ได้ใส่ Memory Card นะครับ ถ่ายให้ดูเพื่อให้เห็นว่าใช้งานได้ปกติเฉยๆนะครับ ตัวนี้จะเป็น Electronic Viewfinder นะครับ ถ้าเราเอาตาส่องลงไปมันก็จะกลายเป็น EVF ที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับ มันอาจจะกระพริบหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็น EVF แบบไฟฟ้านะครับ ถ้าเอาตาออกมันก็จะมีข้างหลังแบบนี้ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ